สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องขั้นตอนการแก้ไขปัญหากันนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ นักเรียนจะต้องเจอปัญหาต่างๆมากมายเลย การเรียนรู้ขั้นตอนการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะช่วยให้นักเรียนนะคะ แก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและก็รวดเร็วค่ะ สำหรับขั้นตอนการแก้ไขปัญหานะคะ นักเรียนจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ พิจารณาและทำความเข้าใจค่ะ ก็คือปัญหานั้นๆน่ะคืออะไรและข้อมูลเข้าน่ะมีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 2 วางแผนการแก้ไขปัญหา ก็คือวิธีแก้ไข ปัญหาต่างๆน่ะควรทำอย่างไร และผลลัพธ์ที่นักเรียนจะต้องการให้เกิดขึ้นน่ะคืออะไร ขั้นตอนที่ 3 ลงมือแก้ไขปัญหา ก็คือการแก้ไขปัญหาตามแนวทางที่เรากำหนดไว้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบผลการแก้ไขปัญหา ก็คือตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าตรงตามที่เราต้องการหรือไม่ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนช่วยคุณครูแก้ไขปัญหาหน่อยได้ไหมคะ ปัญหาของคุณครูก็คือกระเป๋าที่คุณครูจะนำไปทะเลด้วยนั้น มีขนาดที่ใหญ่และมีจำนวนที่มากเกินไป จึงทำให้มีความยากลำบากในการเดินทาง นักเรียนช่วยคุณครูแก้ไขปัญหา โดยใช้4ขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 พิจารณาและทำความเข้าใจ ปัญหาของเราคืออะไรนะคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ของเรานะคะก็คือการมีกระเป๋าที่มีขนาดใหญ่และมีจำนวนที่มากเกินไป จึงทำให้มีความยากลำบากในการเดินทาง ต่อมาขั้นตอนที่ 2 วางแผนการแก้ไขปัญหา เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรดีคะนักเรียน ครูคิดออกแล้ว นำแต่สิ่งของที่จำเป็นไปดีหรือเปล่าคะ เพื่อลดจำนวนสิ่งของในกระเป๋าให้น้อยลง นักเรียนก็คิดเหมือนคุณครูใช่ไหมล่ะคะ ขั้นตอนที่ 3 แล้วค่ะนักเรียน ลงมือแก้ไขปัญหา นักเรียนช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะว่าคุณครูควรจะนำอะไรบ้างในการไปทะเล จากภาพคุณครูคิดว่าสิ่งของที่จำเป็นที่สุดในการจะนำไปทะเลนั้นก็คือเสื้อยืด กางเกงขาสั้น และรองเท้าแตะ นักเรียนก็คิดเหมือนคุณครูใช่ไหมคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนตรวจสอบผลการแก้ไขปัญหา แผนที่เราวางไว้ก็คือ การลดจำนวนของที่ไม่จำเป็นออกจะได้ผลหรือไม่นะ เย่เย่กระเป๋าของคุณครูมีขนาดเล็กลงแล้ว ต้องเป็นเพราะนักเรียนช่วยคุณครูแก้ไขปัญหา โดยใช้4ขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาแน่เลย เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำขั้นตอนการแก้ไขปัญหาไปปรับใช้เวลาที่นักเรียนเจอปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ